ไปปลาปลาตัวใหญ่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 
ดูว่ะ
จับปลาก่อน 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 จับปลาก่อนปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ดูกระเทา
ปลาตัวใหญ่ โอ้ซอยไหนซอยไหน
ดูกระเทานาเขา
ซอยไหนโอ้โอ้ซอยน้องพี่น้องปลาตัวใหญ่โอ้โอ้ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้เร็วเร็วซอยไหนซอยเร็ว ปลาลุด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  ปลาลุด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  โอ้ถึกปลาแล้วพี่น้อง อุ้ยถึกปลาแล้วปลาปลา ซอยแน่ซอยแน่ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้ ปลาตัวใหญ่มาเนี่ย จับจับก่อนจับก่อน
ปลาสีดำเหรอ
จับ หักคอก่อนหักคอก่อนหักคอก่อน โอ้ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
อันนั้นพี่แก้วกินอะไรฮ้อนอะไร
โอ้ ตอนตอนนี้เรามาถึงไอ้ แม่น้ำแล้วนะครับ ไอ้ไอ้นี่เจอแล้วนี่ เจอแล้ว ไอ้เดอะแก๊งครับ เดอะแก๊ง อันเสื้ออันเสื้อนั่นเขาให้ใส่เป็นเสื้ออันชูชีพด้วยนั่น เอาเอามาเห็นยังอย่างเช่น
มันไง
ฮะ
มันไง
มันใหญ่มันใหญ่กว่าคน
มันก็คน
เบ่ได้เบ่ได้เบ่ได้เอ้ยถึกใจคักเลย ถึกใจเขา นั่น โอ้ ปลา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 ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ นั่น
มันเล่นกับน้องอยู่
ปลามันขึ้นด้วยนั่น นั่น สวัสดีครับอยู่กับพวกเราโอเล่ เอฟ ซี Thailand โอ้ยบรรยากาศ เขาก็แบบ แบบ อาบน้ำอะนะอยากอาบน้ำอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเขากำลังแบบ ได้ที่เลยนะฮะ ถึงว่าเมื่อกี้ไอ้ ขับรถมาไม่เห็นไอ้ ไอ้อันงามโชคนะเห็นแต่แม่ แม่เขาอยู่ทั้งอันทั้งนั้นเล่นเห็นเล่นขี้ตมอยู่นั่น
เขามาอาบแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
นะ
เขามาเล่นรอบสาม
อ่ะแล้วมึงเจ้ามาเห็นยังนี่
ฮะ
มาเห็นยังนี่
มาเล่นน้ำ
เจ้าหายังนั่น
หอย
ฮะ
หอย
หาหอยยังหาหอย
หอย
ฮะ
หอย
หอยใหญ่หรือหอยน้อย
ใหญ่เนาะ
อุ้ย หอยใหญ่บ่
ใหญ่
<laughs>
ได้แล้วเมนูยำแรง
เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆนะฮะ ลึกว่านี่ข่อยลงไปได้บ่เปียกโทรศัพท์ข่อย
นี่หนูนั่งอยู่เด้
ตามมวนแต่ว่า
พอมาดู
ใส่ใส่ใส่เอาเบิ่งเบิ่งอีหล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นอันนั้นก็หาหอยบ่ ฮะ
งมหอย
ได้ได้บ่นั่น ถามถามเล่าเบิ่งนั่น เล่าเล่าหลาไหม เล่าเล่าเล่าได้อู้ท่านผู้ชม
อู้หอย
ปาดปาดปาดปา ด หอยครับพี่น้องหอย หอยใหญ่ๆเลยหนูหอยมีหอยจูบนะฮะ
ดูนะดูนะดูเขาทำหน้าเขา เขาเหมือนเขาฟินมากเลยนะ
พ่อเลยชอบจูบหอยเลยนะเนี่ย หอย <laughs> ถึกใจเขา
ดูหน้าเขาเหมือนเขาฟินมากเลย
ได้หอยบ่ อันได้หอยบ่ครับอันพ่อค้า พ่อค้า อืมเออ เรามีหอยทรายนะนี่ เขาเลือกหอยทรายหน่อยฮะ เอาเอาเอาหอยมาไว้เอาหอยมาไว้บ่ เออเอาหอยมาไว้อู้นี่หอยอะไรอู้อะไรได้หอย อู้ลูกไส้ข่อยหาหอยโอ้ยเก่งคัก
มามาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
เนาะ เน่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 เอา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  โอ้ยังนี่ เออ โอ้อะไรอยากใส่อยากใส่เสื้อชูชีพบ่ นะ อะไรอยากใส่เสื้อชูชีพ อ๋อจะไปใส่บ่เนี่ยเอา เอาหาเบิ้งหอยอยู่ในหอยนั่น อันอันนั้นอันนั้นยังนั่น เน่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 น้ำข้นนี่นั่นน้ำข้นสิกินน้ำข้นผู้ฉลาดเถอะวะนี่นี่นี่อ้าวหยอ ใช้ว่ากินเบิ้งน้ำนั่น เอามากินเบิ้ง เอาแล้วปะนี่เอาเอาเสือชูชีพเอาเสือชูชีพ เอา เอาเดี๋ยวเอาเสือชูชีพ นั่นนั่น ยองแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เสือชูชีพข่อยบัดนี้เอา นั่น นั่น หนักเลยบัดนี้เสือชูชีพ <laughs> โอ้ยของเรียนเพิ่น คือบ่เอาอันนั้นมาให้น้องเรียนเนี่ย นี่ อ๋อกินงาอีก โอ้ยหากินง่ายเถอะเนาะ เลี้ยงง่ายเด้ในสร้างนี่ เล่นน้ำอันพ่อพ่อเราบ่เล่นน้ำนั่นหึ นี่บ่ถือเบิ่ง ถือเบิ่ง เปียกว่ามือนั่น
เปียก
วู้ ขากล่องก็ไปเอามา หยาดดีแต่ว่าสร้างนี่ อืม ไปใส่ เอากินกินก่อนกินแล้วก็ค่อยลงไปไหม กินแล้วก็ค่อยลงไปไหมเนาะ กินก่อนกินก่อน กินก่อนลูกกินก่อนแล้วก็ค่อยลงไปไหม พ่อเราบอกนี่ พ่อเราบอก อุ้ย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 อย่ามาส้นอย่ามาส้น ไปปุ่นปุ่นไปไปปุ่นไปปุ่นไปปุ่น ไปนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอา เอา อันนี้มันสวนสนุกเด้ดิ มันสวนสนุกอันทะเลส่วนตัวนะครับผมทะเลสาบ โอ้ยสวนสนุกครับผม สวนสยามทะเลบ้านนอก มี ตั้งซื้อได้คักเถอะวะสวนสยามทะเลบ้านนอกพุ่นนะ งามโชคการ์เด้นพุ่นนะเว้อ อืม
งามโชคโฮมสเตย์
อืม เฮ้ยเฮ้ย สิวัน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 แหก่อน วันแหก่อนปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่เร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหก่อน เอาแหก่อน เอาแหก่อน ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
เออหอยเยี่ยวอ่ะ หอยเยี่ยวเนาะ ใจเนาะ
มา
มาล็อกเล่นน้ำอยู่ โอ้โห มันบอกมันหาหอยแต่มันอยู่เฉย
กินสิเลย
ได้แห่แล้วครับได้แห่แล้ว วันปลาก่อน
อะไรตรงนี้วะ คนเก็บหอยอยู่
มาทำไมตรงนี้คนเขาเก็บหอย
ได้ได้แห่แล้วครับเดี๋ยวผมจะแกล้งแกล้งอาลาครับ นี่ผมผมจะแกล้งอาลานะครับผมจะแกล้งอาลา
ขาด
ผม ตกใจบ่มันตกใจบ่
บงไอ้กอด
ไปปลาปลาตัวใหญ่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 
ดูอ่ะ
จับปลาก่อน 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 จับปลาก่อนปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ดูกระเจ้า
ปลาตัวใหญ่ โอ้ซอยไหนซอยไหน
ดูกระเจ้านาเขา
ซอยไหนโอ้โอ้ไปน้องไปน้องปลาตัวใหญ่โอ้โอ้ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้เร็วเร็วซอยไหนซอยไหน ปลาลุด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  ปลาลุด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  โอ้ถึกปลาแล้วพี่น้อง อุ้ยถึกปลาแล้วปลาปลาซอยแน่ซอยแน่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้ ปลาตัวใหญ่มาเนี่ย จับจับก่อนจับก่อน
ปลาสีดำเหรอ
จับ หักคอก่อนหักคอก่อนหักคอก่อน โอ้ ปลาตัวใหญ่
ตีลังกาเลยอ่ะ
ปลาตัวใหญ่ โอ้ยปลาปลาขึ้นหนาฮักเลยวะปลานี่วะ ปลาอย่างโอ้ยแบกมาด้วย ปลาตัวใหญ่มาโอ้ยปลาตัวใหญ่โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย ปลาตัวใหญ่โอ้ย โอ้ยเอามาอยู่พี่น้องแหมาอยู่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 แหขาดปลาแหขาด
แค่ขาดแล้วค่ะ
แหขาดเบิด
ปลาดำ
โอ้ปลาตัวใหญ่เอาเอาไปดูครับ จะได้ปลาแล้วปลา
อ้วน อือ
ชื่อ
โอ้โห ขาด
ขาดมืด ชูชีพเกลือ โอ้ย อันนี้มันเสือเขาให้ใส่อันลอยน้ำเลยนี่
โอ้ย
รอบนี้ อัน Amazing อีนี้ครับ จับปลาอันปลาตัวใหญ่ ปลานี่น่ารักน่ารักพี่น้อง ปลานี่เบิกเอาเอาจักรอบบ่มา เอาจักรอบ
แหขาด
นี่ตรงนี้น้ำเย็นแบบเฮ้ย ดูโคตรเย็นเลยอ่ะ โอ้โหเย็นเฉียบ นี่แต่หอยมันอยู่ตรงนู้นตรงนู้นหอย เต็มเลยอ่ะ ถูกตัวใหญ่อยู่
อันผู้ใดวานใดเอาไปเลยครับผมความน่ารัก
อืม ดูให้ไหม
แหขาด ม้วนเตะแขนเลยดิ ไป พอแล้วละ เมื่อยไหล นั่น นั่นเบิ้ง อันแหนี่เอาเอามาอยู่ครับ เอาปลาตัวใหญ่มาอยู่ครับผมแหขาดครับ รุ่นนี้ต้องอันนี้ครับ อ้วนอ้วนหลากเลยครับ เอามาอยู่
เฮ้ยน้ำหายว่ะ น้ำอะไรวะ
เอ้ยในคนนี้ อืม
คุณน่ะแหกขาดคุณน่ะ แหกขาด ไอ้ยันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เออ เฮ้ย ไปไปไป เออ ลงลองเบิ้ง เออ ได้ปลาตัวใหญ่ นี่ปลาตัวใหญ่นี่ปลาตัวใหญ่ เอาลงก่อนปลาลงก่อนลงก่อน ยังไงสิวะ ไป Subscribe น้ำใครน้องครับผมกด Subscribe ให้ผมน้ำเด้อ เออ